สวัสดีนะคะ คลิปนี้ครูก็มีตัวอย่างโจทย์เรื่องไฟฟ้าเคมีค่ะ เพื่อที่จะใช้ในการเตรียมตัวสอบเคมี A-level กันมาฝากกันนะคะ เราดูโจทย์ข้อที่ 1 ค่ะ 1 นะคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้เองต่อไปนี้กำหนดปฏิกิริยาให้ 3 ปฏิกิริยาค่ะ จากปฏิกิริยาถามว่าไอออนใดจัดเป็นตัวออกซิไดซ์ที่แรงที่สุด ตัวออกซิไดซ์ก็คือตัวรับอิเล็กตรอนนะคะ หมายความว่าโจทย์ถามว่าตัวไหนที่รับอิเล็กตรอนได้ดีที่สุด หรือเป็นตัวออกซิไดซ์ที่แรงที่สุดนั่นเองค่ะ เรามาดูปฏิกิริยาแรกนะคะ ปฏิกิริยาที่ 1 ค่ะ แคดเมียมไอออนนะคะ ตัวนี้เกิดไปเป็นเปลี่ยนไปเป็นแคดเมียม หมายความว่าแคดเมียม 2 ไอออนเนี่ยจะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนนะคะ แล้วเกิดเป็นแคดเมียมที่เป็นโลหะนะ เป็นโลหะแคดเมียมค่ะ จากตรงนี้หมายความว่าเนปทูเนียมนะคะ ให้อิเล็กตรอนกับแคดเมียมไอออนนะ จากตรงนี้แคดเมียมไอออนก็จะเป็นตัวออกซิไดซ์ค่ะ หมายความว่าถ้าเราจะเปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์ระหว่างไอออน 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือแคดเมียมไอออนกับอะไรคะ กับเนปทูเลียมไอออนนะคะ แคดเมียมไอออนจะเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่าเนปทูเนียมไอออนค่ะ ปฏิกิริยาที่ 2 ก็เช่นเดียวกันนะคะแคดเมียมให้อิเล็กตรอนกับแพลเลเดียมไอออนได้ หมายความว่าแพลเลเดียมไอออนเนี่ยเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่าแคดเมียมไอออนนะคะก็คือถ้าเปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์ครูขอเรียกชื่อย่อเป็นตัวนี้นะคะ PD 2บวกเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า CD 2บวกค่ะ โอเค ปฏิกิริยาที่ 3 ค่ะ ซีเซียมนะคะ ให้อิเล็กตรอน ตัวนี้ก็แคดเมียมให้อิเล็กตรอนนะคะ ซีเซียมให้อิเล็กตรอนกับเนปทูเลียมไอออนได้นะคะ หมายความว่าเปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์ระหว่างไอออน 2 ตัวนี้ค่ะ ก็คือเนปทูเนียมไอออนนะคะ จะรับอิเล็กตรอนหรือเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่าซีเซียมไอออนนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเราก็ลองมาเปรียบเทียบนะคะว่าตัวไหนจะรับอิเล็กตรอนได้ดีที่สุดค่ะ ก็เอามาเรียงลำดับความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์จากมากไปน้อยกันนะคะ ตัวแรกจะเห็นว่าแคดเมียมเนี่ยแคดเมียมไอออนนะคะรับอิเล็กตรอนจากเนปทูเนียมไอออนได้นะเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบตรงนี้ก็ได้เป็น C D 2บวกค่ะ เป็นตัวออกไซด์ที่แรงกว่า NP 3บวกค่ะ ต่อไปตัวที่ 2 นะคะแพนเรเดียมไอออนกับแคดเมียมไอออนแพนเรเดียมไอออนรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า เพราะนั้นตัวแรกตรงนี้ก็จะเป็นแพนเรเดียมไอออนค่ะ รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าแคดเมียม ส่วนปฏิกิริยาสุดท้ายเนปทูเนียมไอออนนะคะ รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าซีเซียมไอออน ตรงนี้เนปทูเนียมไอออนค่ะ รับอิเล็กตรอนได้ดีกว่าซีเซียมไอออนนะคะ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะได้แล้วนะคะว่าตัวที่เป็นตัวออกซิไดซ์ที่แรงที่สุดก็คือแพนเรเดียมไอออนนั่นเองนะ ซึ่งก็ตรงกับตัวเลือกในข้อที่ 4 นะคะ เพราะนั้นตอบข้อ 4 ค่ะ ข้อนี้ ลองไปดูโจทย์นะคะ ข้อที่ 2 กันนะคะ ก็เป็นโจทย์ในลักษณะเดียวกันค่ะ โจทย์บอกว่าการทดลองเพื่อดูความตรงนี้นิดนึงนะ ก็ขอแก้ไขเป็นความว่องไว ความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาของโลหะ W X Y แล้วก็ Z ค่ะ โดยทำปฏิกิริยาระหว่างโลหะกับไอออนของโลหะดังนี้ กำหนดให้ 4 ปฏิกิริยานะคะ ปฏิกิริยาแรกค่ะ โลหะ W ให้อิเล็กตรอนกับ X ไอออนได้นะคะ เปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์นะ ก็หมายความว่า X ไอออนรับอิเล็กตรอนหรือเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า W ไอออนค่ะ ตรงนี้เราเขียนไว้ก่อน X ไอออนเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า W ไอออนค่ะ ต่อไป ปฏิกิริยาที่ 2 นะ X ไอออนให้อิเล็กตรอนกับขออภัย Y ไอออนให้อิเล็กตรอนกับ X ไอออนนะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ หมายความว่า X ไอออนค่ะ มันจะเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า Y ไอออนนะคะ เพราะว่ามันสามารถรับอิเล็กตรอนจากโลหะ Y ได้ ก็เปรียบเทียบตัวออกซิไดซ์ก็ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปตัวอย่างขออภัยปฏิกิริยาที่ 3 นะคะ ตัวนี้ W ให้โลหะ W นะคะ ให้อิเล็กตรอนกับ Z ไอออนอันนี้ไม่เกิดปฏิกิริยา หมายความว่า W ที่เป็นโลหะเนี่ยค่ะ ไม่สามารถที่จะให้อิเล็กตรอนกับไอออนของ Z ได้ Z ไอออนได้นะคะ เมื่อเป็นแบบนี้หมายความว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจะตรงกันข้ามก็คือโลหะ Z ค่ะ จะสามารถให้อิเล็กตรอนกับ W ไอออนได้นะคะ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจริงก็จะเป็นแบบนี้ เราก็เขียนปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจริงค่ะ Z ให้อิเล็กตรอนเกิดเป็น Z ไอออนนะคะ W รับอิเล็กตรอนมา W ไอออนรับอิเล็กตรอนมากลายเป็นโลหะ W ค่ะ เพราะนั้นถ้าเปรียบเทียบนะคะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นจริงปฏิกิริยานี้ก็คือ W ไอออน สามารถรับอิเล็กตรอนหรือเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า Z ไอออนค่ะ คราวนี้ปฏิกิริยาสุดท้ายนะคะY ให้อิเล็กตรอนกับ Z ไอออนได้นะY ให้อิเล็กตรอนกับ Z ไอออนได้หมายความว่า Z ไอออนเนี่ยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์นะคะ Z ไอออนนะจะเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า Y ไอออนค่ะ โอเคคราวนี้โจทย์บอกว่าโจทย์ถามนะคะว่าข้อใดเรียงลำดับความสามารถความเป็นตัวออกซิไดซ์จากมากนะตัวออกซิไดซ์จากมากไปน้อยได้ถูกต้อง เพราะนั้นเนี่ยจาก4ปฏิกิริยาเราก็จะเอามาเรียงลำดับความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์จากมากไปน้อยกันนะคะดูตัวแรก X ไอออนรับอิเล็กตรอนจาก W ได้นะ หมายความว่าตัว X เนี่ยค่ะ X ไอออน รับอิเล็กตรอนจาก W ไอออนได้ ถ้าเปรียบเทียบ2ตัวนี้นะ ต่อไป X ไอออนก็รับอิเล็กตรอน จาก Y ไอออนได้ หมายความว่า X รับอิเล็กตรอนจาก Y ไอออนได้ หมายความว่าขออภัย X ไอออนเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า W และเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า Y ไอออนได้Y ไอออนนะคะ ต่อไปตัวที่3 W รับอิเล็กตรอนจาก Z ได้นะ หมายความว่าระหว่าง Z กับ ระหว่าง Z ไอออนกับ W เนี่ย W เนี่ยจะมี เป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า Z ไอออนนะคะเขียนไว้แบบนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยไปเปรียบเทียบตัวสุดท้ายกันนะ ตัวสุดท้ายก็คือ Z ไอออนเป็นตัวออกซิไดซ์ที่ดีกว่า Y ไอออน แสดงว่าเราต้องเขียน Z ไอออนมาก่อนนะคะ Y ไอออนตัวสุดท้ายคราวนี้เราก็เรียงได้แล้ว เราก็จะเรียงได้เป็น Z มาก่อน Y นะคะ ก็จะได้เป็น Z ไอออน แล้วก็สุดท้ายก็คือ Y ไอออนค่ะ เพราะฉะนั้นเรียงลำดับความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์จากมากไปน้อยนะคะ ก็คือ Y ไอออนมากกว่า W I ขออภัย X ไอออนมากกว่า W ไอออนมากกว่า Z ไอออนมากกว่า Y ไอออนค่ะ ซึ่งก็ตรงกับคำตอบข้อที่ 2 ก็ได้คำตอบแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างโจทย์นะในกรณีที่กำหนดปฏิกิริยามา แล้วก็ให้เราไปเปรียบเทียบความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์หรือตัวรับอิเล็กตรอนนะคะ คราวนี้ครูขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง ถ้าเป็นกรณีตัว reduce ค่ะ ถ้าเป็นตัวกรณีตัว reduce นะคะ พิจารณาง่ายๆ มันจะตรงกันข้ามกับตัวออกซิไดซ์นะ จากตรงนี้เราเรียงลำดับความสามารถในการเป็นตัวออกซิไดซ์ X ไอออนมากกว่า W ไอออนมากกว่า Z ไอออนมากกว่า Y ไอออน ถ้าเป็นตัว reduce ก็จะตรงกันข้ามค่ะถ้ากรณี เป็นตัว reduce นะคะ โลหะ Y นะจะเป็นตัว reduce หรือตัวให้อิเล็กตรอนได้ดีกว่า Z ค่ะ ได้ดีกว่า W ได้ดีกว่าโลหะ X ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะตรงกันข้ามนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่นักเรียนจะใช้เตรียมตัวสอบนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ตัวอย่างโจทย์ต่อไปค่ะ